ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพงษ์พารวยนะครับ เมื่อนี้ก็ได้มาถ้ำย่าเลิศนะครับมาขอโชคขอลาภฝากพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เบิ่งมาชมกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อ ตามแอดนะครับว่าเจ้าแม่หรือว่าปู่โลดปู่ลุมเพิ่นสิได้ให้ตัวใดครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธาขอวิงวอนทวยเทพเทวาอินพรหมยงยักษ์นาครุฑตลอดปู่มนนาคราชเจ้าแม่สร้อยสุดาเจ้าแม่ภายตนีพร้อมทั้งย่าเลิศวันนี้จะมาขอบารมีขอเงินขอทองกับย่าเลิศเขาขอให้ย่า โปรย บารมีโปรยเงินโปรยทองให้แก่ลูกแก่หลาน ในวันนี้ด้วยเถิด <coughs> ก้มลงกราบ ปู่มน ลูกมาขอไหว้วาน บารมี เจ้าเมหาเรน มาขอก้มกราบ ปู่มนจาขอจงรีบมา ขอองค์ ปู่ศรีสุโธ ได้แล้วรีบมา ช่วยลูกนี้ ผลบุญบารมี ที่ลูกเคยสร้าง ให้พ่อมา ช่วยสร้างบารมี เอิงเอย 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 สิบนิ้วพนม ก้มกราบวันทา เจ้าแม่สุดา มากล่อมขอบารมี ปู่มนนาคราช ได้ยินเจ้าแม่เรียกหา นี่คือเจ้าแม่สุดา มาขับเพลงขอบารมี ปู่ลุม ได้ยินเจ้าแม่เรียกหา ขอจงลงมา ประทานโปรยบารมี มาเถิดปู่ เจ้าแม่สุดาวิงวอนโปรดจงมาช่วยฝึกสอน อวิชชาเจ้าแม่ สุดา เจ้าแม่สุดา เจ้าแม่สุดา โอ้ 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 เอิงเอย มือสิบนิ้วสร้อยสุดาขอก้มกราบ ขอก้มกราบอมรินทร์ผู้ยศสูง สร้อยสุดามาขอวอนบารมี อมรินทร์เจ้าขา ช่วยวาน โปรย อีกปูลูปปูโน ให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดาลูกหน่อยนะ สร้อยสุดามาขอกราบขอวันทา มาเถิดมาปู่ลูก จงรีบมา อีกย่าเรื่องอยู่แดนไกล ให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดาลูกหน่อยนะ มาเถิดมาย่าจ๋าจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ บารมี อีกทั้งปู่มนนาคราชให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดาลูกหน่อยนะ มาเถิดมาปู่มนจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ บารมี อีกทั้งปู่ฤาษีตาไฟ ให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดาลูกหน่อยนะ มาเถิดมาปู่ฤาษีจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ บา รมี อีกทั้งปู่ศรีสุโธให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดาลูกหน่อยนะ มาเถิดมาปู่ศรีสุโธจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ บารมี อีกทั้งปู่สามตาให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดาลูกหน่อยนะ มาเถิดมาปู่สามตาจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ ปู่สาม ตา สร้อยสุดา มาวอนเจ้า อมรินทร์ผู้ยศใหญ่ ผู้มีใจนอคอกวง หวังสร้างส่วนทาน บารมีเทียนี้ขอให้พอมาคอยหนุน ได้ยินเสียงสุดา วอนให้พอมา เทียมลาง หลากคันได้ยินเสียงหน่อยสร้อยสุดา มาลำวอนขอให้เจ้าได้โปรดปล่อย สร้อยสุดามาลำอ้อย บารมีปู่เจ้า ขอให้เจ้าได้ลังลง สร้อยสุดา ลูกพ่อมาก้มกราบ มายอมรับบารมีจากปู่หลวง ทั้งปู่ลูกปู่นูปู่ทางปวง สร้อยสุดามาทวง บารมี ลากขันได้ยินเสียงหน่อยสร้อยสุดา มาลำวอนขอเจ้าได้โปรดปล่อย สร้อยสุดามาลำอ้อย บารมีปู่เจ้า ขอให้เจ้า จงปล่อยลงเออ เอยนอ เออ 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 อันนี้เจ้าแม่สร้อยสุดาจ้ะ
ครับสาธุครับเจ้าแม่ครับ
ว่ายังไงล่ะจ้าพระอาจารย์
มานี่แล้วมาทำมา นี่แหละขอโชคขอพรน้ำปูน้ำยาเพิ่นนี่ละอ้าวรับขัน โอ้ขันห้าขันแปดเพิ่น
ความทุกข์ความยากนะจ้า
รับทุกความยากนี่ละบ่มีเงินมีทอง
จ้า
เป็นหนี้เป็นสินปู่ย่าเอ้ย
เออก็เลย
ขอเพิ่งพาบารมีนะท่าน
ขอให้พระอาจารย์เจริญรุ่งเรืองมีบารมีมากๆนะจ๊ะ
ครับสาธุครับ
เดี๋ยวบารมี งวดนี้จะสวยงามมากนะจ๊ะพระอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวเจ้าแม่สร้อยสุดาจะให้ ญาติท่านมาให้บารมีนะจ๊ะ
ครับผม
เดี๋ยวปู่ท่านจะมาสูบบุหรี่ก่อนจ้ะ
โอ้
มาแล้วตัวนี้
สาธุปู่
โอ้
โอ้ลูกหลานขึ้นฮอดคิดถึงปู่เว้ย
ไกลมาแล้วปู่เอ้ยลูกหลานก็ได้
ว่าจังไรล่ะ
แล้วก็ว่าเอายาไม่สูบนี่ละ
เออเอาหวานเอายามาสูบตอนปู่ตอนนี้ล่ะ ปู่ก็เลย
เอาของแซ่บซะก่อน
อืม เอ้ย ครับ นี่เป็นไงล่ะปู่เมาบ่ อืม
วันที่1บ่าย3 โมงครึ่งเด้อปู่เด้อ วันที่1 3 โมงครึ่ง บ่ได้กินลาบงัวแล้วบ่ถือว่านบ่ถือหลายมื้อแล้ว ลาวเพิ่น บ่เข้าเนาะ
เอาแม่นๆ
แล้วมื้อนี้สิขอเลขใหญ่เด้อวันที่1
สามตัวแม่นๆ ให้ลูกให้หลานเพิ่มบารมีแน่
เบิ่งบุญญาบารมีปู่นั่นล่ะ
โปรดให้หายนะ
ทุกข์ยากลำบากแล้วเงินทองบ่มี สิกินสิใช้สิใช้หนี้ใช้สิน ก็เลยลำบากกันละด้นดันมา
แม่น
ข้ามน้ำข้ามในมาพี่ละปู่เอ้ยอยากได้โชคได้ลาภนำปู่นำย่าเพิ่น
ใส่ก็มาหา ข้ามน้ำข้ามเขามา ปู่เอ้ยคือฮอดปู่ล่ะลูกหลานบ่ถิ่มปู่ถิ่ม นี่ มาเพิ่งขอ
มากันหลายคนเลยเนาะเพิ่น
อันนี้ก็ได้
โยมแม่เพิ่นกันติดต่อยหอยตามมาเพราะว่าอยากได้ ปัจจัยอยากได้เงินได้ทองหั่นล่ะโอ้เป็นหนี้เป็นสินว่าซั่นเพิ่นว่า ปู่เราก็ใจดีอยู่ดอก
เอ้ย
ว่าถ้าให้ลูกให้หลานไป ให้มันแม่นมันได้เงินได้ทองก็ห่วย ซื้อเส้นซื้อก้อยงัวพุ่นแล้วมาให้กิน เหล้าขวดใหญ่ๆพุ่นแล้ว
มัก
แนวปู่มักเนาะ
สิเอาหมอลำแคนบุญลำให้เบิ่ง ว่าจังซั่นนี่ ปู่บ่มัก มักม่วนมักม่วนมา เศร้าเมียกันปู่เอ้ย
589 นะ
589 ที่ปู่ โอ้
เอามันแขนๆ ลูก
เอาแขนๆ เลยเนาะแม่นบ่ ปู่ พอแล้ว
เอาอีกบ่ปู่
เอาอีก
เออ เอาให้มันอีกใช่ป่ะ
นี่นะ เออ อย่าพันออกมา พันกว่าไง ครับพี่น้อง ก็ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเด้อครับเด้อ 589ว่าซั่นเพิ่นว่าอุ้ยมั่นใจคักเนาะปู่
งามแต่ว่า
สามตัวแตกนี่แม่เนาะให้ลูกหลานได้
แม่น
มีปัจจัยมีเงินมีทองหลายๆเด้
แม่นให้
ว่าได้ไปใช้หนี้ใช้สิน
ลูกหลานได้ม่วนได้ยินแน่เถาะ
ให้ได้กินได้ใช้
เพิ่นสิให้เก้างวดเป็นตัว
โอ้สิให้กังวลเล่นบ่โอ้สาธุปู่สาธุ
สาธุ สม แน่เถาะ
ให้ลูกหลานมีเงินมีทอง
แม่น
แน่ทอนเว้ย
โอ้ยปู่เอ้ยเพิ่นมาแตะไกลปู่
ไปมาลำบาก รถลากก็บ่ดี เงินทองก็บ่มี โอ้ยคันมีเงินมีทองบ่ยากดอกปู่เอ้ย
ว่าสิได้บ่
เรื่องนี่ เอายาปลาปิ้ง ก้อยเนื้อก้อยเสือกนี่ซื้อมาฝากน้ำบุญแล้วว่าแต่ได้มา
โอ้ย
เห็นผ่านงวดนี้ไปก่อนเนาะปู่เนาะ คันมางวดหน้าว่าแต่งวดนี้เขา
แม่น
ผู้ขาสิซื้อ
โอ้ย
ก้อยเนื้อขมๆพุ่นละมานำเลย
แม่น เออว่าแตะปู่อยากหยังว่าตั้งแต่
งวดต่อไป เพราะแต่ว่าให้ลูกหลานให้มันแม่นท่านน่ะ
นี่ขอ เออว่าแต่ให้มันแม่นให้มันอยู่ตรงนี้ล่ะปู่เอ้
ให้เพิ่นให้สมซาสมลือนะตะกี้ตะกอนเพิ่นก็ว่ามาเอานี่ก็ว่าคัก
ย แม่น ให้สมสาสมลืออย่าให้
ถึกมาตลอด
นี่เด้อ
สามตัวแตกก็ซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าผู้ขามาเบิ่งงวดนี้ ก็ให้แตกนำกันคือเพิ่นเด้อครับเด้อ
โอ้ยวัสวะ
ให้ได้สามตัวแตกกันแขนพี่น้องเพิ่นก็สิได้มีอยากมีกินบดหนี้บดสินไป
พา
ผู้ใดเป็นหนี้ทอสก็สิได้ใช้เห็นเบิดเนาะโยมแม่
แม่นจ้ะ
<laughs> ผู้ขาคือกัน
ถามโตเท่านี้ก็ซื้อให้มันถือกันเถอะ
อ๋อซื้อให้มันเถือกโอ้ยคือเว้าตัวแม่นเนาะปู่เอ้ย
เอาล่ะกับเรา
อ๋อกับเราเนาะ อ๋อ เรามีแต่กวดใหญ่เพิ่นน่ะแต่งคู่แต่งไข่มาให้เจ้าแม่เพิ่น
เออ
ถวายเบิดแล้วเราเก้ากวด
แม่นเราผลไม้
ใส่ปัจจัยเพิ่นเก้าคน
ทุกอย่าง
ให้พระอาจารย์มีรับบารมีหลายๆนะ
คนละ ครับผมสาธุสาธุ
บารมีให้เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น
ครับสาธุ ยังบ่มีเงินมีทองปัจจัยมีเท่าไรล่ะ อันอาจารย์ขกปอดขอดซิเบิดเลย <laughs> มีเงิน3,000ขอดซิเลย
บ่ต้องย้านดอก ว่าสิอึดเงิน
แต่ว่าเงินที่ซื้อบ่มีเท่านั้นล่ะ
เพิ่นสิให้เก้างวดดวง
ครับ งั้นเข้าทุกงวดทุกงวดเนาะปู่ ให้ลูกหลานมีเงิน มีทอง มีอยากมีกิน ให้เขาว่าได้ไหม
สูบยาให้อิ่มๆบ่ปู่
น้ำยาเยี่ยมรวดงวดหน้า
แม่น
เจ้าเนื้องัวมาฝาก
เออ
ซอยดีๆปรุงมาใส่จานนี่ให้รวดปู่กับย่าน่ะ
คันบ่ อิ่มบอกลูกบอกหลานอีก
เหล้าขาว
บ่อึด เดี๋ยวพันให้อีก
เหล้าขาวเก้ากวดเนาะ
เอา
ห้วยนั่งกินอยู่ จนเยี่ยมไปแล้วเว้ย
โอ้พอแล้ว
ปู่พอแล้วที่อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวโพสิกลับละ
สาธุ ปู่ก็สิกลับเนาะลูกหลานก็
จ้า
สิกลับคือกันละรอได้เลขได้เบอร์แล้วก็ได้โชคได้ลาภดอกไม้สวรรค์แล้วก็สิกลับต้นละคือกัน
อันนี้เจ้าแม่พายตนีนะจ๊ะ
โอ้ไพตานีครับสาธุ
จ้ะ
สาธุ
ลูกหลานมาเยี่ยมมายามเจ้าแม่เอ้ย
อันนี้เจ้าแม่พายตนี
ขอโชคขอพร นำเจ้าแม่เพิ่น
จะมาให้บารมีนะจ๊ะ
ขอเพิ่มบารมีเนาะ
เจ้าแม่พายตนีจะให้บารมีข้างล่างลูกเดียวนะจ๊ะ
ข้างล่าง
ไม่ใช่บนจ้ะ
พอข้างล่างคู่เดียว
ขอปากกาให้เจ้าแม่ตนีหน่อยจ้ะ
วันที่หนึ่งเด้อเจ้าแม่เด้อ วันที่หนึ่งขอวันที่หนึ่งสองตัว นี่เอาตัวนี้ก็ได้ นำรถ ล่างคู่เดียวเนาะ
ให้คู่เดียวละเจ้าแม่เอ้ยยัง อึดเงินซื้อ ตัวเดียวแม่นๆไปโลด แม่น การเปิด
อ๋อโอ้สาธุสาธุเจ้าแม่เอ้ย เป็นบุญมาบารมีเนาะเป็นยังบุญยังคุณ ให้ลูกให้หลาน
เปิดบกเปิดบากมา
บุญบอกมากบุญบอกบุญบากมากไก่
อาบน้ำขามทะเลมา
ก็สิได้โชคได้ลาภนำเจ้าแม่ไปเนาะ จังปู่หลวงเพิ่นก็ให้มาแล้วสามโตเข่งๆว่าซั่นเพิ่นว่า
เจ้า
สามโตเข่งๆแข็งๆนะครับเด้อ
แม่ มีบุญบารมีหลายๆแม่
อันนี้เจ้าแม่
ซอย
ตานีเพิ่นก็ให้
จ้า
56ตัวเดียวครับวงกลมให้พร้อมเพราะว่าเน้นแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า นี่นะครับ ปู่ลบให้ไป589สองตัวล่างเจ้าแม่ตานีให้56ครับพี่น้องเป็นล่างนะครับเด้อ มีประกาศจดไว้แล้วแคปหน้าจอไว้ทั้งช่องพงพะรวยนำเสนอพี่น้อง FC ได้ชมกัน
เดี๋ยวแม่พายตนีจะกลับแล้วนะจ๊ะ
ครับสาธุขอ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อเจ้าแม่เด้อ ลูกหลานบ่ลืมบุญคุณดอกสิมาหาให้เก่าละ
การไรเด็กจ้าพระอาจารย์ อันนี้เจ้าแม่เทพอักษรนะจ๊ะ
โอ้มาขอโชคขอลาภนำปู่นำเจ้าแม่เพิ่นล่ะ แต่ว่า
เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่เทพอักษร จะมาสะกดบารมี
อ๋อครับ
ที่ท่านให้นะจ๊ะ
ครับผม
อันบารมีท่านให้ที่นี่ให้ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะจ๊ะ
ครับผมสาธุ ให้ปู่ให้ย่าเหยียบไปเด้อ
เหยียบไว้ เต็งไว้
เจ้าแม่เทพอักษร จะเป็นเจ้าแม่ เทพ สามารถสะกดบารมี อักษรที่จะเกิดนะจ๊ะ
ครับผม
ก็ขอให้ บารมีพวก เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ
ครับครับผมสาธุ
อันนี้ข่าวน้อยจาเหนือเจ้า ว่ายังไงเจ้าพระอาจารย์
อ๋อจังว่า ตอนที่เจ้าแม่เพิ่นให้มานี่คือสิแม่นแล้วเนาะ
ดีแล้วนะจ้าพระอาจารย์เนี่ยจ่าน้อยจาเหนือ จะมาเสริมบารมีขอให้บารมีจะมี
ครับ ครับ
จอดสุดา จงได้ให้พระอาจารย์เจริญเจริญรุ่งเรือง ได้เงินได้ทองแท้ๆนะเจ้า
ครับสาธุครับ
ให้พระอาจารย์ได้รับบารมี จากเจ้าน้อยเจ้าเหนือนะเจ้า
ครับครับผม
ก็ขอให้พระอาจารย์อะไรที่ปู่มนนคราชตั้งชื่อให้นะเจ้า
ครับอ๋อ
จำได้หรือเปล่าเจ้า
ครับจำได้อยู่ครับ
ชื่อว่าอะไรเจ้า
ชื่อทั้งช่อง YouTube นะครับ
เจ้า
ชื่อช่องใหม่เพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องให้ชื่อ ช่องบุญทันตาว่าซั่น
เจ้า
เจ้าแม่เนาะคนติดตามคนเบิ่งหลาย
อันนี้เจ้าน้อยเจ้าเหนือยังไม่ได้เป็นเจ้าแม่นะเจ้า
ๆอ๋อครับ
กำลังเป็นเจ้าอยู่ในแท้ๆนะเจ้า
เป็นสาวอยู่
เจ้า เดี๋ยวเจ้าน้อยเจ้าเหนือ จะคุมบารมีให้นะเจ้า
ครับสาธุครับ
ก็ขอให้บารมีเกิดมากๆนะเจ้า
ครับผมสาธุครับ
เจ้า นี่แม่พ่วงพยอมด้วยจ้า
ของแม่พงพยอม
จ้า ก็ขอ ให้พระอาจารย์จงมีบารมีหลายๆด้วยจ้า
ครับผม
ปล่อยบารมีไปทางไหนก็ขอให้พระอาจารย์สำเร็จรุ่งเรื่อง รุ่งโรจน์นะจ๊ะ
ครับผม
ให้มีบารมี สูงขึ้นนะจ๊ะ
มีบารมีสูงขึ้นเนาะ
จ้ะ
ทั้งช่อง YouTube ก็มีคนติดตามมีคนเบิ่งหลายๆ
จ้ะ
ให้ได้โชคได้มานํกันเนาะแม่นบ่
ที่ แม่พยอมมาเมื่อนี้ก็หมายความว่า เพิ่นยอมเบิดละเพิ่นให้พวกเฮาละเด้จ้ะ
ครับผม
ก็ขอให้ พระอาจารย์จง โชคดีมีแต่เงินแต่ทองไหลเข้ามาด้วยจ้ะ
ครับสาธุครับครับ
จ้ะ เป็นหนี้เป็นสินทางใดก็ขอให้วิทย์นะเจ้าค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวแม่พ่วงพยอมสิไปล่อถ่านะเจ้าค่ะ ถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่น คนสิได้นำพระอาจารย์หลายปานใดนะเจ้าค่ะ
ครับผม
จ้ะ แม่พ่วงพยอมสิกลับแล้วเด้อเจ้าค่ะ
ครับครับสาธุครับ ขอให้ลูกหลานมีสุขมีชัยมีสุขมีหมาครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งชมกันนะครับเจ้าแม่ สร้อยสุดานะครับ พามาทำยายเลิศนะครับ ทำแม่เลิศเพิ่น
บ่เห็นมาเบิ่งไก่ซ้ำ
ครับมาเบิ่งมาชมกันนะครับส่วนตัวเลขปูลบเพิ่นก็ให้นะครับเด้อ 3 ตัวตรง 3ตัว
นั่น เจ้าจะทำถูก เออ
3ตัวแข็งๆว่าซั่นปูลบว่า
ยาก
กับ589ครับส่วนเลขล่างนี่
โอ้ยยากเลยเนาะ
เจ้าแม่
ไม่อยู่ที่
สร้อยสุดาเพิ่นให้มานะครับ เลขล่างนะครับ 56 56ครับ 56
เขียนนี่แม่นอีหลี ที่แรกก็บ่เห็น
ครับเลขล่าง56นะครับเด้อ ครับเบิ่งใกล้ๆกันครับเบิ่งไม้กันครับนี่ปากกา เขียนไว้แล้วแคปหน้าจอก็ได้ครับ ครับเจ้าแม่สร้อยสุดาเรือปูลุบ
อาจารย์ได้ไปทาง